และนี่ก็คือ Klipsch DETROIT ลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Klipsch ในรูปแบบพกพานะครับ ก็เป็นลำดับที่ สาม นะครับสำหรับ Music City Series นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนจะไปดูเจ้าลำโพง Detroit กันนะครับ ขอเล่าประวัติเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับลำโพง Music City Series กันหน่อยละกันนะครับ เริ่มจากตัวแรกที่เข้ามานะครับก็คือ Klipsch Nashville นะครับ ชื่อนี้ก็จะมาจากเมือง Nashville ในสหรัฐอเมริกาที่โดดเด่นในเรื่องของอุตสาหกรรมดนตรี แล้วก็แนวเพลงคันทรีครับ ส่วน Klipsch Austin นะครับผมตัวที่สองนะครับก็จะเป็นลำโพงที่มีที่มาจากชื่อเมืองออสตินที่โดดเด่นในเรื่องของดนตรีสดนะครับเป็นถือว่าเป็นเมืองหลวงแห่งดนตรีสดโลก แล้วก็มาถึงตัวนี้ครับ Klipsch Detroit ก็จะเป็นชื่อเมืองที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมดนตรีในเรื่องของแนวโซล อาร์ แอนด์ บี ตั้งแต่ยุค ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับก็จะเป็นเมืองในตำนานเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะก็ยังมีในส่วนของแนวเพลงเทคโนนะครับที่มาบูมตั้งแต่ช่วงยุค แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ เป็นยุคเริ่มแรกของการใช้ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็มาจากเมืองดีทรอยต์นั่นเองนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับลำโพง Klipsch Detroit นะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่แบบสดๆร้อนๆนะครับ ก็เป็นลำโพงไซส์ที่ค่อนข้างอ่าใหญ่นิดนึงนะครับผมขนาดความยาวของเขานะครับอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนิดๆครับผมก็จะเป็นไซส์ประมาณอ่าแล็ปท็อปครับผมขนาดพกพา แล้วก็เดี๋ยวจะหยิบลำโพง ในซีรีส์ Music City มาให้ดูเปรียบเทียบกันนิดนึงครับกับ Klipsch Detroit แล้วก็ Klipsch Nashville นะครับผมแล้วก็ Klipsch Austin สามรุ่นนี้ฟึบ ไซส์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ดูรูปร่างภายนอกของตัว Klipsch Detroit กันครับ จาก ที่สังเกตกันมาในซีรีส์เดียวกันก็จะมีตะแกรงแล้วก็แถบด้านบนด้านล่างนะผมรูปร่างลักษณะจะคล้ายๆกันนะครับผมโดย Detroit เนี่ยก็จะขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็ที่โดดเด่นที่เราจะเห็นได้ชัดด้านบนนะครับ ก็จะมีตัว strap นะครับหรือว่าสายรัดตัวนี้ก็จะสามารถถอดออกมาปรับระดับได้นะครับ น้ำหนักของ Klipsch Detroit นะครับก็จะอยู่ประมาณ สองกิโลครึ่งนะครับ ส่วนเรื่องการควบคุมนะครับผมก็จะมีปุ่มมาให้ทั้งหมด สี่ ปุ่มด้านบนนะครับ ก็เหมือนกับตัวอื่นๆในซีรีส์นะครับ ก็จะมีปุ่ม power นะครับผมแล้วก็ปุ่ม bluetooth นะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมลดเสียงเพิ่มเสียง แล้วก็จะมีในส่วนของนี่เลยครับรู ชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ป้องกันแน่นหนาเลยตัวนี้ ไอ พี หกเจ็ด นะครับผม เราสามารถเอาไปลุยน้ำลุยฝนกันได้ อย่างปลอดภัยนะครับจึ๊บ นี่เลยเป็น ยู เอส บี ซี อย่างนี้นะฮะป้องกันแน่นหนา และในเรื่องวัสดุที่เป็นงานประกอบของ Klipsch Detroit นะครับ ก็ให้ความคงทนแข็งแรงแบบเดิมในสไตล์เดียวกับ Nashville แล้วก็ Austin กันด้วยนะครับจัดว่าไม่ธรรมดาทีเดียว มาต่อกันที่เรื่องสเปคครับของลำโพงตัวนี้ Klipsch Detroit นะครับก็จะให้ลำโพง Full Range นะครับผมขนาด สาม นิ้วมาจำนวน สอง ชุดนะครับ แล้วก็จะมี Tweeter หนึ่ง นิ้ว สอง ชุด รวมถึงยังมี Passive Radiator จำนวน สี่ ชุดนะครับ จัดวางกันแบบ Force Cancelling นะครับ ตัวนี้ก็จะให้เสียงที่ กระหึ่มบึ้มบั้มนะครับ เบสแน่น เบสลึกนะครับ ก็สามารถใช้งานกันได้อย่างครบถ้วนกระบวนท่านะครับ ให้เสียงที่สามารถฟังได้หลากหลายแนวเพลงนะครับ ส่วนเรื่องการจัดวาง driver นะครับ ตัว Woofer กับ Tweeter ก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นระบบเสียงแบบสเตอริโอนะครับผม สามารถแยกสัญญาณซ้ายขวาได้อย่างชัดเจนนะครับผม แล้วก็สามารถเอาไป ใช้ฟังเพลงได้ดูหนังได้นะครับ ตัวนี้เสียงกลางก็คมชัดนะครับ เสียงพูดชัดถ้อยชัดคำเป็นเอกลักษณ์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของชั่วโมงการใช้งานนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้เกินกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับสำหรับการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ โดยแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ เจ็ดจุดสาม โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถใช้งานแบบ fast charge ได้เลยนะครับ โดยจะชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับ แล้วก็สามารถเป็น power bank ได้อีกด้วยนะครับ โดยเราเสียบมือถือเข้ากับสายชาร์จ Type C เข้าที่ตัวลำโพง ก็ทำงานเป็นฟังก์ชัน reverse charge นะครับผม ตัวนี้ก็จะให้ไฟอยู่ที่ สิบ วัตต์นั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ Klipsch DETROIT ยังมาพร้อมกับแอปพลิเคชัน Klipsch Connect นะครับ ซึ่งเราสามารถโหลดมาใช้งานร่วมกันได้นะครับ ทั้ง Android และก็ iOS และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อเป็น Broadcast Mode นะครับ โดยการเอา ลำโพงในซีรีส์เดียวกันนะครับ ทั้ง สาม ตัวนี้เชื่อมต่อเข้าด้วยกัน แล้วก็เปิดเพลงออกมาพร้อมกันได้ด้วยนะฮะ ควบคุมได้ในโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวนะครับ วิธีเชื่อมต่อก็ง่ายๆเลยครับ แค่เราเลือกลำโพงมาหนึ่งตัวนะครับ จากซีรีส์ Music City แล้วก็เปิดเครื่องครับ เชื่อมต่อ bluetooth กับมือถือหรืออุปกรณ์อื่นให้เรียบร้อย แล้วก็เปิดลำโพงตัวอื่นครับ จากนั้นกดปุ่ม bluetooth บวกครับ กดค้างพร้อมกันสำหรับตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะครับ แล้วก็รอจนสัญญาณเตือนขึ้นมานะครับ เราก็จะเชื่อมต่อเป็น Broadcast Mode ได้เลย และอีกอย่างสุดท้ายนะครับ ตัว Klipsch DETROIT เขาก็จะมี Built-in Microphone มาให้ในตัว เราสามารถเอาไปใช้คุยโทรศัพท์มือถือ ใช้บันทึกเสียง Voice Memo นะครับ หรือว่าเอาไว้ใช้ประชุมสายประชุม online ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ อีกเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของกำลังขับนะครับ Klipsch DETROIT เขาให้มา ทั้งหมด สามสิบ วัตต์เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเสียงของเขานะครับใหญ่เกิน สามสิบ วัตต์ไปมากเลยนะครับ โดยใช้แอมป์สิบห้า วัตต์จำนวน สอง ตัวนะครับ ซึ่งผมได้ลองเทียบกับลำโพงหลายๆตัวใน range เดียวกันนะครับ จัดว่าเสียงนี่คือเอ่อใหญ่เกินตัวจริงๆนะครับ เกิน สามสิบ วัตต์ไปอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงไปลองฟังเสียงกันนะครับ
Oh, baby, now let's get down tonight. Ooh, baby, I'm hot just like an oven. I need some loving. And baby, Baby, I can't hold it much longer. It's getting stronger and stronger. And when I get that feeling, I want sexual healing, sexual.
It's a new dawn. It's a new day. It's a new life for me. And I'm feeling good. I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I
I'm, I'm so in love with you. Whatever you want to do is alright with me. 'Cause you make me feel so brand new. And I want to spend.
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับประสิทธิภาพเสียงของ Klipsch DETROIT นะครับเรียกว่าจัดเต็มไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับโดยส่วนตัวนะครับสำหรับผมแล้วผมก็ชื่นชอบลำโพงสไตล์ประมาณนี้นะครับที่ให้เสียงกลางเสียงร้องที่โดดเด่นนะครับแล้วก็ภาพรวมนะครับดูเข้มข้นนะครับเสียงเบสกระแทกกระทันนะครับเสียงแหลมก็เปิดกว้างประมาณหนึ่งนะฮะเราสามารถใช้งานฟังเพลงดูหนังหรือว่าใช้ฟังพอดแคสต์ต่างๆนานาครับได้ทุกประเภทเลยครับฟังเพลงก็ฟังได้หลากหลายแนวนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวป๊อปแนวร็อก อาร์ แอนด์ บี แนวแจ๊ส vocal jazz ต่างๆนานานะครับก็จัดเต็มนะครับให้ความหนึบหนับในตัวสำหรับใครที่สนใจนะครับ Klipsch DETROIT นะครับก็สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับขนาดตัวแบบนี้นะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่ร้านมั่นคงทุกช่องทางแล้วก็มาฟังเสียงตัวเป็นๆกันได้ที่มั่นคงออดิโอคาเฟ่นะครับวันนี้ผมหนึ่งมั่นคงต้องขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าอยากดู review ลำโพงตัวไหนหรืออยากให้เทียบเสียงกันแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ